สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วย่าจ๋าคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมพาเข้าป่าอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ย่าจ๋ามาสิพามาพี่พาพี่พาน้องไปหาเลาะเบิ่งเห็ดว่ามันสิมีเห็ดหยังแหน่ฤดูกาลนี้เห็ดก็กำลังสิเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง ไปะ ฝนตกสองมื้อสามมื้ออากาศมันสีดีๆจักหน่อยมื้อนี้ไปย่างเอาบรรยากาศนำเบิ่งป่าพี่น้องเบิ่งป่าเขาเจ้าสวยงามคักบ่ค่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยป่าเป็นตาอ่อนซ้อนคือหยังเด้หญ้ามอดย่างเหยียบนุ่มๆค่ะพี่น้อง มาย่าจ๋าสิพาไปว่าสิไปพ้อเห็ดหยังบ่ค่ะพี่น้องมาตามกันมาค่ะ ก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ย่าจ๋านำแหน่เด้อค่ะพอได้มีแนวทางเฮ็ดคลิปพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมกันไปข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ตามกันมาค่ะ อันนี้มันแม่นเห็ดกินบ่พี่น้อง โอ้ยมันก็คือเห็ดเหลืองแท้มันก็บ่คือมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตามกันไปเบิ่งสิไปพ้อเห็ดหยังแหน่ อันนี้บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นอีหยังค่ะ พี่น้องมันสิออกมาเป็นเห็ดอัน ไอ้เกือกม้าหรือสิเป็นเห็ดอีหยังก็บ่ฮู้จักนี่ค่ะ พี่น้องนี่มันแต่ที่แน่ๆมันอยู่ต่อสนล่ะค่ะ พี่น้อง นี่เอาบ่ฮู้ก็สร้างมันเถาะเฮาก็มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาตามกันมาค่ะ นี่เห็ดทุกอันทุกอย่างก็เริ่มเกิดแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอออันนี้ย่าจ๋าบ่เคยกินบ่เอาดอกค่ะ จ้าพี่น้องหลายอยู่เห็นหลายอยู่แต่มันเห็ดบ่เคยกินก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามกันมาค่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> เกิดอีหยังคือมาเกิดอยู่โพนเกิดอยู่นี่แท้แต่เห็ดบ่พึ่งมันบ่พึงประสงค์ดอกพี่น้องมันน่ะคือเกตเกิดพุ่นน่ะมันเป็นโพนเป็นตอเฮามาเกิดอยู่จอมอยู่กลางคือเป็นตาอยากหัวเด้อพี่น้องปานเพิ่นเลือกเกิดได้ไหมค่ะเบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> ดมบ่ละเข้ามาสโตแหมปานว่าคนมาจับบ้างไหมค่ะพี่น้อง <laughs> ก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่นี่ติเพิ่นว่าเลือกเกิดได้ <laughs> นี่เลือกเกิดได้คือไหน คือเห็ดดอกนี่ล่ะนี่เพิ่นเลือกเกิดได้พี่น้อง <laughs> อ่ะมาตามไปเบิ่งนำกันอีกเนาะค่ะเนาะ อู้ยพี่น้องเห็นหน้านวล เห็นหน้านวลค่ะพี่น้อง เอาไปนึ่งใหม่ๆเนาะเฮ็ดน้ำพริกกิ้ม นั่นค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวย เจอค่ะพี่น้อง อ่ะมาตามไปเบิ่งนำกันอีก นะโอ้ยเบิ่งในป่าเขาเจ้าสวยงามอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเป็นตาอ่อนซ้อนบ่ อ่อนซ้อนป่าสนเขาเจ้านี่บัดนี้คันเวลาเขาเจ้ามาตัดลงได้บัดนี้พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิตัดตอนใดเด้อนี่มันใหญ่แล้วนี่ต้นไม้มันใหญ่แล้ว คันตัดลงนี่ก็ เห็ดก็บ่มีห่มเพราะว่าบ่เห็นเขาเจ้าปลูกต้นไม้น้อยแซมแหมค่ะพี่น้อง ปกติบางป่าเขาเจ้าสิมีต้นน้อยแซม ป่านี่บ่เห็นมีต้นน้อยแซมเลย อึบ ย่างขึ้นโน่น <laughs> ขึ้นเขาลงห้วย ไปไหนไปด้วย พุ่นน่ะเห็นดอกหนึ่ง <laughs> ย่างเบ็ดใส่ดอกนั่นก่อนค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเห็ดธรรมปีมาพันเกิดหลายแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดที่เฮาบ่พึงประสงค์เนาะ นี่ค่ะ Älskling เดซีดาน เออโกซีดาน อ๋อ จะไปฟังทั้งนั้น ก็เลยบอกแล้วว่าเฮาไปฟังนั่น ไปเบิ่งว่า แต่ว่าเห็ดมันก็บ่ ท่านมีดอกค่ะพี่น้อง บ่หลายนี่หม่องนี้เห็ดบ่หลาย แต่ว่าก็สิไปเบิ่ง หม่องเห็ดอัน ดำเพิ่นเคยเกิดเห็ดทัดไอ้ทัดคันตาแรนเพิ่นเคยเกิด แต่ว่ามันสิมีบ่แต่ว่า หม่องที่ผ่านมามันก็เห็นน้อยๆ ก็พอมีสิเริ่มเกิด แต่ว่าเฮาไปเบิ่งหม่องมันเคยออกหลายๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องตามมานำกันค่ะ อันนี้คือเห็ด หนังไก่ค่ะกำลังสิเกิดค่ะพี่น้อง กำลังสิเกิดอันนี้ไปผัดกะเพราโอ้แซ่บเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ กำลังสิเกิดนี่ นี่ทุกอย่างค่ะมันเกิดหลายอันหลายอย่างเฮาก็เลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเลือกเอา ค่ะพี่น้องย่าจ๋าสิพาย่างขึ้นไปนำร่องทางรถนี่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปกติมันเคย ย่าจ๋าก็เคยย่างเลาะๆริมร่องทางรถนี่แหละคันย่างไปไกลเดี๋ยวมันสิตกไกลอีกสิไปหลง อันถนนหนทาง <laughs> บ่แม่นหลงถนนหนทางหลงป่าแหม หลงอยู่ในป่าอีกนี่ ที่ย่างมานี่มันก็บ่อนไกลๆเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็สิย่างขึ้นไป บ่ลงดอกเพราะว่าลงไปก็บ่มีเห็ดค่ะพี่น้อง ย่าจ๋าพามาเบิ่งมาชมป่า นี่ล่ะการเป็นอยู่การใช้ชีวิต มาเป็นเมียฝรั่ง ก็บ่แม่นง่ายเด้อค่ะพี่น้อง มันแม่นอยู่มันง่ายมันสบายสำหรับ ผู้พี่น้องเพิ่นมา ผู้เพิ่นได้ผัวร่ำผัวรวย ผู้เขาเจ้าว่าโอ้ย ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอก เป็นแม่บ้านอยู่บ้านรีดแต่ผ้า ให้ผัวทำความสะอาดทำงานบ้าน อันนั้นก็เป็นบุญของเพิ่นค่ะพี่น้องดีใจนำ ย่าจ๋าดีใจนำอีหลี แต่ชีวิตของย่าจ๋านี่ <coughs> คนเฮาเนาะ เกิดมาเพิ่นว่าทำบุญมาบ่เท่ากันพี่น้องแม่นอีหลีเด้ เฮาเลือกเกิดบ่ได้ ถึงสิบ่เท่ากันก็ซ่างเฮาเลือกเกิดบ่ได้เฮาก็เลือก ทางเดินชีวิตของเฮา โอ้เดวาฟีน อะ เห็ดหน้านวล พ่อใหญ่เราเห็นเห็ดหน้านวล
Ja, men
อะ Inte ta lilla påse. Den lilla påse. Lilla bantat. Det.
Nej,
Samma mig.
nej.
เออเนี่ย
Det är kallt samma.
บ่เอา คันสิเอาให้ก็ผัดบ่เอา เพิ่นต้องถอดถุงมือ <coughs> เอาฮอดใส่ละบางหัน ชีวิตของเฮา มันเลือกเกิดบ่ได้ แต่เฮาเลือกการดำเนินชีวิตของเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงมาอยู่นี่ เห็นเพิ่นรวย ก็บ่ไปอิจฉาเพิ่น ก็ดีใจนำเพิ่น ชีวิตคนเฮาเกิดมา ต้องทำให้เจ้าของมีคุณค่า แล้วก็ทำให้เจ้าของมีศักดิ์ศรีเนาะพี่น้อง <coughs> เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด เฮาคอยเฮ็ดคอยทำ ยั้งคิดยั้งทำในสิ่งที่มันดี เดี๋ยวชีวิตเราก็คงจะดีขึ้น เพิ่นว่า โอ้ย เฮ็ดงาน เงินเดือน 20,000 30,000 คิดเป็นบ้านเฮาเป็นแสน สิได้หลายก็ซ่างพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮู้จักเก็บ ถ้าเฮาบ่ฮู้จักกำ มันก็บ่ยั่ง คันได้ผู้ละเดือนละ 7,000 8,000 เฮาฮู้จักกินฮู้จักใช้ มันก็ค่อยได้ค่อยมีมาเองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าค่อยเก็บค่อยไงมันสิได้ตอนค่ำ นี่ล่ะคำเพิ่นว่า เอ้า พี่น้อง เอาพักไว้ก่อน มาเบิ่งนี่ <sighs> หมู่เห็ด หมู่เห็ดกำลังสิเกิดค่ะพี่น้อง เอาจักหน่อย พอได้ไปเมียดกัน แกง กินฮ้อนๆ ใส่ผักแมงลักแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ใหม่ๆ สดๆ นี่ค่ะ กำลังเริ่มเกิด นี่เขาเอิ้นเห็ดแพรดคันตาเรนค่ะพี่น้อง นี่ นี่ บ่ทันได้เกิดหลาย เริ่มเกิดแล้วค่ะพี่น้อง บ่นี่คืออีกคืออาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือสิพอมีให้ได้เก็บพอสมควรอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจ๋าก็ค่อยสิพาพี่พาน้อง ตามมาเบิ่งตอนมันออกหลายๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ยายจ๋าก็ <laughs> บรรยายมาพอสมควรค่ะพี่น้อง พามาเก็บเห็ดบรรยายมาพอสมควรแล้ว พี่น้องกับคันเว้าผิดพลาดอันใดก็ยายจ๋าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดฟังยายจ๋าเว้าอีสานคือเว้าบ่เข้าใจ แต่ถ้ายายจ๋าไปเว้าภาษาไทยยายจ๋าก็บ่คล่องค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นคนไทยแต่เว้าภาษาไทยภาษากลางบ่คล่องค่ะพี่น้อง ก็คือยายจ๋าเว้าอีสานโดยตรง คันผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฟังรู้เรื่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ